สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ <laughs> มีรถมาข้างๆพอดี <laughs> ครับวันนี้มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับในเกม Arma 3 นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้วนะฮะตอนนี้ผมก็มาอยู่ในแก๊งแก๊งบอดี้นะครับบอดี้ X นะฮะผมเล่นในเซิร์ฟ Family นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะฮะ จริงๆมันก็มีขึ้นตัวสีน้ำเงินข้างล่างนะเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมมาอยู่กับแก๊ง Body X นะครับแล้วก็จากการที่ผมไป <laughs> พยายามจะไปปล้นเพชรนะครับปรากฏว่า โดนยิงตายกันมานะครับแล้วก็ปืนตกนะครับแล้วก็ปืนแม่งโคตรแพงเป็นล้านเลยก็เลย ต้องทำการหาตังค์กันแล้วนะครับทำการหาตังค์ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปงมสมบัติในเรือ shipwreck นะครับตรงมันจะมีจุดเรือล่มนะครับในเกม Arma เนี่ยAltis Life เนี่ยมันจะมีอาชีพนักดำสมบัติด้วยนักงมหาสมบัติอะไรเงี้ยเนาะ ไปงมตามจุดเรือล่มอะไรเงี้ยผมพูดนานไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคไปวันนี้เราจะไปงมไปดำน้ำครับไปดำน้ำเพื่องมหาสมบัติใต้ทะเลกันนะฮะโอเคไปรับชมกันได้เลยป้อยโคตรเท่
ลอยอังคารของจริงอะ
โอ้โหโอ้จัดเลยเหรอ โอ้โห ผมคุ้มกันให้เดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ระวังอะไรวะ
ถ้ามีใครมาผมจะตะโกนแล้วก็วิ่งหนีนะโอเคไหม
เฮ้ยทำไมมันกว่าไม่ได้วะ มันกด Q กด E ไม่ได้วะ
User joined your channel.
ฮัลโหล
ตอนนี้กำลังปฏิบัติการงัดรถนะครับ
งานในเซฟเลย
วัดแม่ง
<laughs> งัดแม่งรถใครไม่รู้งัดแม่งเลย ขวางทางใช่ไหม
ขึ้นรถตำรวจ
รถวะ
ขวางทางใช่ไหม เฮ้ยงัดได้ด้วยว่ะ ไปเอาไปขายไปขาย
กดตังค์กันมาเลยกดมาคนละแสนนะครับเผื่อไปซื้อชุดว่ายน้ำใครจะไปบ้างอ่ะใครจะลงดำน้ำบ้างอ่ะ
คนละแสนโอเค ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวนะ หาทางลงแป๊บ
แสนเป๊ะๆเลยใช่ไหม
มันต้องแสนนึงอ่ะเดี๋ยวต้องเอามาเก็บ
ไหนๆผมต้องตามใคร
นี่ขึ้นรถมาเลย ซื้อเสร็จแล้วขึ้นเอาตังค์กดแล้วขึ้นรถมา
ใครเขาอะ
กดรถหน่อย
ต้องซื้ออะไรมั่งอ่ะ
ซื้อปืน
เอาตังค์มาก่อนเลยแสนใครจะลงไป ดำน้ำบ้างอ่ะ ไปซื้อ night vision กันก่อนไปซื้อ
ไปซื้อชุด
night vision ก่อนคนที่จะดำน้ำอ่ะ
ผมซื้อละผมมีละ
ซื้อ night vision ด้วย เพราะว่ามันจะ คุณโอมไหมว่าคุณโอมไม่มีอ่ะ
ผมมีเดี๋ยวไป
โอเคจะอยู่เป็นเพื่อนคนขับหอใช่ไหมได้ได้
ผมต้องไปตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
คนขับ
คนขับฮออ่ะมาตรงนี้นะครับนี่ ตรง diving shop เห็นไหมเดี๋ยวผม mark ให้
ไปวิ่ง
เนี่ยตัว BW ยาวๆอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
โอเค
ระวังคนนะ ระวังคน
เหยียบแม่งเลยไม่ขวางนะ
นี่มัน The Fast ชัดๆ The Fast and the Serious
แล้วก็ขับลงทะเลไปเลย
ลงทะเลไปเลย ชนแม่ม NPC เนี่ย
ซื้อทุกอย่างเลยนะครับ
ทุกอย่าง
ลงด้วย อยากลง
เราต้องซื้อ license ไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ซื้อหน้ากงหน้ากากอะไรให้ครบเลยนะ
Diving Shop นี่ใช่ไหม ไม่ใช่
ปั๊บโอเค
ไม่ได้มันต้องซื้อ license ก่อนอะซื้อ license อะ
ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ในนี้แหละ ในนี้แหละแต่ไม่มี
User joined your channel.
ฮัลโหลไปไหนกันนะพี่
จะไป shipwreck
ใช่เหรอ
ใช่
เสร็จละครบหรือยังวะ ผมครบหรือยังเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวรออยู่นี่แหละ
ที่ไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อเรือดำน้
แล้วคนนี้ไม่ไปอ่ะเนี่ย
คนไหนเหรอ
เขาจะอยู่เพื่อนคนขับฮอด้วยเหรอ
เนี่ยเขาไม่ไปละยืนอยู่เนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนโชเฟอร์เดี๋ยวโชเฟอร์เหงา
ไม่นี่ NPC
อ๋อนี่
<laughs>
ไอเราก็งงใครวะ
อันนั้นมุกหรือก้อนหินน่ะ
เปลือกหอย
มันเปลือกหอยเหรอ
หอย
มันเปลือกหอยมาทรงคุณค่าเกินน่ะ <laughs> ในนี้เหรอ
ซื้อเรือดำน้ำก่อน
Boat shop อันไหน อันแรกใช่ไหม
ไม่ต้องผมซื้อคนเดียวพอ
ซื้อคนเดียวโอเค
แล้วมันอยู่ไหนวะซื้อเสร็จแล้ว
ปิดกระจกนี่ยังไงเนี่ย ปิดกระจกได้ไหมโค้ดฮัทได้ลิลลี่โคตรเท่โรแมนติกว่ะสวัสดีนาย
User left your channel.
สวัสดีสวัสดี
โอ้โห เพื่อนรักนะกุดทองไหมล่ะ
<laughs> เปิดดีกว่า
ไม่ใช่ทิ้งตอร์ปิโดลงแล้ว
ตอร์ปิโด
พี่มิกนิกกี้เก็บล้อได้พี่
ครับครับเก็บยังไงฮะ
เกียร์ up อะครับ
อ๋อโอเคโอ้โหเล่นมาตั้งนาน
คือแบบบอกเลยเตรียมตัวตายได้อะพี่เบนขับฮอน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมเป็น co-pilot ให้อยู่
Co-pilot
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงยังไงต่อ
เหมือนก็เห็น
เข้าไปใกล้
เหมือนก็เห็นยมทูตบินลอยเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
ๆอยากขยับเข้าไป
นี่เห็นเงาแล้วเห็นเงาแล้ว
ลำนี้มันยกได้เหรอฮัลโหลมันต้องสี่
เออ
กดตัวบีอ่ะ
กดตัวบีเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวผมขับไป
หมอยร่วงด้วย
หมอย
ตายแล้วไม่ตายแล้ว
แล้วมันจะเกี่ยวยังไงอ่ะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วขึ้น
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยเจ๋งสัตว์น่ะ
แล้วก็ไป shipwreck ข้างบนบนขวาเลยบนขวาสุดอะ
บนขวา
ตอนแรกมันมีเส้นเดียวไม่ใช่เหรอ
โห20 กิโล
บนขวาสุด
26 กิโล
โอ้มีเกลซีดเลย
ขวาสุด
เดี๋ยวเรามาก่อน
ที่มันเขียน shipwreck
โอ้ shipwreck เนี่ยโอ้โหโคตรไกล
26 กิโลไปเลย
เดดมอน
ขับสูงขับสูงหน่อยนะครับ
ฮันนีมูนกันเลยอะ
มี
ขับสูงหน่อยนะ
แล้วถ้าฮอน้ำมันหมดทำไงเนี่ย
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดหรอก
ไอที่มันหมดเพราะมันกระแทกไงเลยหมด
อันนี้จอดบนน้ำไม่เป็นไร
เปิดอินฟราเรดได้ไหม
โหคนอันตรายอยู่วันเนี้ย
เสียวว่ะ
อย่าปล่อย
เฮ้ยไหนไหนดู first person ดิเป็นไงมั่งโอ้โหนี่เรากำลังแบบดำน้ำอยู่บนฟ้านั่นน่ะเป็นไงมั่ง
ฮันนีมูนฮันนีมูนกัน
เออนี่คือการฮันนีมูน
โอเคนะครับรอบละ20
เรือดำน้ำที่เปิด
แบบไหลไหลชนไหลอ่ะฮันนีมูนแบบไหลชนไหลอ่ะ
ต้องลงปล่อยใกล้ๆนะเดี๋ยวตาย
มีกี่ชีวิตอ่ะในนั้นอ่ะ
สามชีวิตเลยอุ้ยโยกโยกระวังไอ้เรือดำน้ำมันดีดขึ้นบนโดนระเบิดเลยนะ
ทำไมฮอมันแลบโยอย่างนั้นวะแลบโยแลบโย
มันแหลกหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยมันแหลกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดีดอะสายอะดีดขึ้นไปโดนกันระเบิด
โดนใบพัดต่ำ
ห้าชีวิต
นั่นไง
เออ
มรณภาพ
ถือว่าเราไม่มีดวงจริงๆอ่ะ
ทำมาค้าขึ้นอะไรไม่เคยจะได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเป็นโจรเขาก็ไม่ให้
ไปเป็นโจรยิงได้4-5 นัดตาย
โคตรอนาถ
เออยังไม่ได้ยิงเลย
รอบนี้เราต้องเอาทองมาให้ได้
เราต้องหวังทองแล้วล่ะ
มันมีโอกาสที่ไม่ได้ทองด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่จะได้ตลอด
คือยังไงแบบมีคนเอาไปแล้วเงี้ยเหรอหรือว่ามันไม่เกิด
น่าจะสองแบบเหรอ
บางทีก็เป็นพีชลูกพีช
เดี๋ยวจริงนี่
พีทอีกแล้วเลย
ถ้าโชคดีก็ได้ทอง
ไปเต็มชุดได้ลูกพีชกลับมา
โอ้โหอิ่มหนำสำราญกันทีเดียว
ถ้า fail ก็ไปนู่นอะไปยิงเต่าเลยแล้วมันไส้
นั่งแบบนั่งกินลูกพีชทั้งน้ำตา
โคตรเศร้าชีวิต
แล้วปกติมันถ้ามีทองมันมีกี่ก้อนอ่ะ
มันจะ random มั้ง
อ๋อ
ขอแบบรวยเลยได้ไหมแบบใส่ได้เต็มฮอเงี้ย
ปล้นธนาคารครับ
เออผมอยากลองปล้นเหมือนกันนะ
โอ้อย่าเลย
โอ้ยคนเราแค่นี้ปล้นอะไรได้
นั่งแบบมุมมองโคตรเท่
เออเฮ้ยเวียงอุ้ยเวียงแรงมากอะ
เฮ้ยเวียงเวียง
เวียงสุดๆอะ
ระวังระวังมันอีกคนนะ
รู้สึกเหมือนขึ้นนกแอร์ครั้งแรกอะ
มาก
ขนาดนั้น
ใส่กล้องเนิร์ฟนี่บันเทิงเลยนะ
เวลาจอดนี่แบบจอดแบบกด X ค้างเลยตีลังการอบนึงแล้วค่อยลง
advance ไปไหม
มันจะไปชนกันที่เรือดำน้ำทั้งหมด
นั่นไงแล้วก็ตุ้มเกิดเป็นลูกคัน
ก็คือ
เอาละมา
ปล่อยตรงนี้เลยปะ
เห็นเงามัจจุราชมาลางๆแล้ว
มันเขาก็
เตรียมตัวนะฮะ
ให้จุ่มลงน้ำเลยไปปล่อย
โอเค แล้วกดอะไรกดบีเนาะ โอ้โหถึงยังวะถึงยังวะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยัง
อีกเอาให้ชิดน้ำเลยก็ได้มั้ง พอปล่อยเลย
มันไม่ลงว่ะ
ไปเลยไปเลยได้
กดอะไรกดบีเหรอ
กดบีกดบีโอเค
แล้ว
แจ
เฮ้ยจำว่า
โอ้โหดับไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหลได้แล้วได้แล้วแต่มันไม่ได้ทองอ่ะ
ระวัง
อ้าว
ไม่มีเลย
คุณมากดตัวทีตรงนี้ดูดิได้เฮโรอีน80อัน
เฮ้ยนี่เฮโรอีน
เฮโรอีน80แล้วก็แอปเปิล200
แอปเปิล200
คุณลองกดตัวที
ใช่
ที่กับที่อันนี้ดูดิกดตัวทีดูดิ
กินอิ่มเลยไหม
ไอ้บ้าเอ้ย
เห็นว่าโอ้ไม่มีเฮ้ยเรารู้วิธีแล้วรู้วิธีแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยคราวหน้ามาใหม่คราวหน้ามาใหม่
เฮ้ยตาหน้ามาไหม ใช่ใช่
ขนนะขน
อ๋อ ต้องรอมันล่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮโรอีนไป เฮโรอีนนี่ได้เท่าไหร่
15,000
เอ๊ะเฮโรอีนนี่มัน process ให้เลยไหม
มัน process อยู่
ที่ได้
ใช่ใช่
โอ้ก็ดีนะ
15,000ได้ 15,000
ก็ได้อยู่อ่ะ โอ้ยตอนนี้ก็ได้เป็นล้านเลยนะ80วันนะ
เฮ้ย 13,000 13,000เฮโรอีน 13,000
อุ้ยเป็นล้านเลยนะ
เฮ้ยผมเห็นเรือแล้วว่ะเฮ้ยเจ๋ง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 เห็นเรือดำน้ำป่ะ
ไปไป
มาเลยมาเอาเฮโรอีนก็เอาไป
ผมไม่มีกระเป๋าอ่ะเอาใส่เรือดำน้ำได้ไหม
ได้เรือดำน้ำมายังอ่ะ
แน่เรือดำน้ำแม่งโคตรจะพระเอก
มีไฟด้วย
มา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 
อะไรแพงสุดวะเนี่ยออยไป27,000ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยแต่ดูดิเฮโรอีนเท่าไหร่อ่ะ อันละ13,000มี80 อันน่ะ
13,000 13,000
ไปเราไปหดออยกันไหม
โอ้ล้าน
มาเลยว่ายว่ายมาใส่เลย
ขับว่ายมาใกล้ๆหน่อยดิว่ายมาใกล้หน่อยไป
ใกล้กว่านี้อีกอะ ขับยากนะเนี่ย
คุณมีกระเป๋าวะเนี่ย
มีครับมี
เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปขับให้ก็ได้
เนี่ยคนนี้เขาไม่มี อ่า
ห้า นี่ห้าคนคนละ200,000กว่า
แจ่มเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่ก็รู้วิธีทำแล้วไง
ถ้าเจอทองอ่ะ
เออรู้วิธีแล้วต่อไปก็ง่ายแล้วระวังชนนะ
ถ้าเจอทองก็สบาย
ไหนผมลงละ
ไล
ต้องขี่ไวไหมเนี่ยมันจะขยับเรื่อยๆป่ะ
ไลออน
อะไรไลออน
ลองให้คนนี้ขึ้นไปก่อนดิเฮ้ยมันขยับมันขยับมันขยับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะครับตัว L อะเปิดตัว L ด้วย
เอาไปใครไม่มีกระเป๋าไปขับหน่อย
เฮ้ยมันขยับเฮ้ยอย่าทิ้งในน้ำนะอย่าทิ้งในน้ำนะหายไปทิ้งบนรถไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาผมเดี๋ยวผมขับแทนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ทิ้งบนฮอ น้องผมมันได้อะเมื่อวันก่อนเมื่อวานมั้งมันได้40ก้อนอะ
โอ้โหผมว่าเราดำอันนี้ดีกว่า
อื ม ก้อนเท่าไหร่นะ200,000
จริง
เออมาดำนี้ดีกว่าดูท่าจะรวย
ใช่ไหม
จริงๆอย่างน้อยปลอบใจก็เอ็มละ
กว่า
เอ็มละ200,000แล้วแหละ
แต่มันคงไม่เกิดการปะทะมั้ง
โอ้ยผมว่าไม่มีใครมาขยันทำ
สองแสน
มันจะอันตรายตรงไป
แบบเราหรอก
โอ
ขายไง้ เฮ้ยใครเก็บแอป
8M เลยอะ
<laughs> ผมเนี่ยเก็บแอปเปิลไป
เฮ้ยแอปเปิลไม่ต้องเอามามันหนัก
หิวใช่ไหม
<laughs> เอามาเดี๋ยวผมมาออก เออเอาออกไปแล้วเอาออกไปแล้ว
แอปเปิลรีมูฟทิ้งก่อน
ผมก็หิวแอปเปิลนะผมก็อยากกินน่ะ
กินก่อนก็ได้เนี่ย
กินแอปเปิลไทยน้ำอร่อย
เหลือ35%เนี่ย
เดี๋ยวเฮโรอีนใส่เข้าไปก่อน
อย่างน้อยก็ได้ค่าชุดแล้วค่าชุดดำน้ำแล้ว
แล้วมันจะรีตอนไหนอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราเก็บหมดแล้วประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันก็หาย
แล้วมันก็จะหายไง
แล้วก็รอมันมาอีกพักนึงอ่ะ
แล้วก็โผล่ใหม่ มารีฮวนน่า 11,000
ใครขับหน่อย
เต็มยังเต็มยัง
มารีจัวครับ <laughs> มารีวัน
มารีฮวนน่า แต่ว่ากัญชาชา
โอเคเต็มเต็มแล้ว เอาใส่ตัวไว้เลยใครยังพอมีที่ว่างเหลืออีกสี่ก้อนน่ะ
ใครก็ได้ขับหน่อยไปแล้วปล่อยมันสี่ก้อน แล้วเดี๋ยวเรามายิงเต่ากันดีกว่าพวกเรา
เนี่ยได้
ไปะ ขึ้นกัน เอายังไงครับให้ฮอหิ้วไปหรือว่าเราจะย้ายไปขึ้นฮอ ได้
ย้ายไปขึ้นฮอดีกว่าเชื่อผม
เออผมขึ้นได้ละโอเค
ผมยังเลย
เอ้ยไม่สนดิไปบินเลย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
<laughs>
ขึ้นได้เล็งดีๆเล็งดีๆอ่ะ
เลย
มาข้างหน้าหน่อยอ่ะ
เออบิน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 ไอ้ว่ายน้ำวนไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีสักที่หนึ่งที่
ข้างหน่อย
เฮ้ยทำไม
ขึ้นได้
เลื่อน scroll เมาส์
ผมขึ้นไม่ได้ นี่จริงจังนะ
เลื่อน scroll เมาส์เรื่อยๆเลื่อน scroll เมาส์อ่ะ
<laughs> โอเคขับเรือดำน้ำกัดแล้วกันนะบายเพื่อน
เฮ้ยที่แรกมันจะ
เราอุตส่าห์เช่ามา
เฮ้ยให้เขานั่
ขึ้นแล้วอะ
ด้วยกัน
งเรือดำน้ำแล้วก็เกี่ยวเข้าไปก็ได้มั้ง
ต้องชมทะเลอย่างวาเว
ไม่ได้อะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ทำไมผมขึ้นไม่ได้อะ
<laughs>
คุณไม่ได้
เอ้ย คุณไม่ได้ไปต่อ
ชนกันเรือดำน้ำไหมเนี่ย
เฮ้ย
เรือดำน้ำไหล
เรือดำน้ำ
ได้ดีได้ดีอีกนิดเดียวสู้ เอ้
เออ
เรียบร้อย
ยได้แล้วได้แล้วไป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 
ไปแล้วไปเลยไปเลย ไปดักทิวเลอร์ครับ
เยเดอร์
ไปดักทิว
ดัก
เย่
เลอร์
คิว
เย่เย่เย่
มีปืนพกให้มอบตัวอยู่
อืม <coughs> มีปืนพกอยู่
สมมุติเนี่ย ผมมีปืนเงี้ยผมยิงคุณได้ไหมคุณก็มีปืน ถ้าผมปล้น
แต่แต่ไม่รู้ไงว่า
อืมปืน
เดี๋ยว
เอา
พกมันจะไม่เห็นไง
เฮ้ย
ไอ้ลูกกระล้อลูกกระล้อลูกกระล้อ
โอ้ย
ล้อลูกล้อ
ล้อ ลืมล้อ ล้ออันไหนวะ เออ
โดนหลังคาไหมเนี่ยไม่โดนมั้ง
อ่า
อุ๊ยเจ็บเจ็บ
เอ้ยไหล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 
มันไม่นิ่งวะ
แหละนิ่งแล้ว
ไหนวะที่ขายอยู่ไหนเนี่ย
เอาตาย
เอ้าเป็นไรตายอ่ะ
เอ้าใครตาย
ไม่รู้
เอ้า
เอ้าโอมตายโอมมิมิตาย
โอ้ ทำไมอ่ะ
เพื่อนตาย
โดนไอ้นี่ปั่นเหรอ
โดนฮอทับหรือเปล่า
โหทำไมมันลงโง่อย่างนี้เนี่ย
เออบอกแล้วทิ้งทะเลก็ไม่ตายแล้วเนี่ย
โคตรสวย
เสียใจด้วย คุณไม่ได้ไปต่ออย่างแท้จริง
น้ำก็ตายด้วยไปพันเนี่ย
อุตส่าห์ขึ้นจากทะเลได้แล้วเนี่ย
เออ
ได้ได้ได้เนี่ยผมถือใส่ตัวมาก็เหลือ20กว่าอันแล้ว มันเร็วกว่าไงเผื่อเจออะไรขึ้นจะได้หนีทัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมเอาปืนสั้นปกป้องพวกคุณเอง
นะ เอาไปเก็บนะ
หมดยังหมดลำยัง
ผมก็ใส่ฮอไว้อะ
หมดแล้ว
หมดละหมดละไป
ไอ้เชี่ยเลื่อนฮอแป๊บ
ฮอใครอ่ะ
ถึงเวลาปุ๊บกระโดดลงไป process เลยไงไม่ต้องเสียเวลาหยิบ
เฮ้ยตรงผมไม่เขาบวกกันอะ
เดี๋ยวนะไปทางไหนอะทาง
เขาไปบวกด้วยเลยขับรถชนเลย
ไปทางธนาคารเหรอ
ขับมาเลยขับมาเลย
นี่ไงยิงแล้วยิงแล้วโอ้ยตัดหน้าผมไปนิดเดียว
เอาเอาเอา เอา
อย่าทำเขาอย่าทำเขาเขาขอโทษ
โอ้ไม่มีเอาอะไรมา
ไม่ไอเอาน้ำมันมาอย่างเดียว
จะถึงแล้วนี่วิ่งมาหรือขับรถมา
ขับรถมา
วิ่งมา
ผ่าดงกระสุนมาเลยเนี่ย
แจมแม่งเอาปืนสั้นไปยิงให้มันเป็นแสงสว่างบนท้องฟ้าเล่นๆน้ำมันของคุณมันช่างไร้ค่าเหลือเกินเพราะเราไม่ต้องใช้แล้ว
แป๊บนึง
อ้าว แล้วขับมาทำไม
ขับไปด้วยกันเนี่ย
<laughs> ไปเลยโซเฟอร์ลุยลุยลุย
คุณถือปืนอย่างนี้ไม่กลัวโดนต่อยหรือ
เออเก็บก่อนเม้น
มันเก็บไง อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้ว
เนี่ยเรามาดูแสงสว่างของกระสุนตอนยามค่ำคืนดีกว่า
แม่งโคตรไวเลย
คงไม่มีใครกล้ายิงเราหรอกฮอไลคิตตี้ขนาดนี้ ถ้ายิงก็ใจดำเกิน
มันจะยิง มันจะยิงเพราะลายคิตตี้เนี่ยแหละ
<laughs>
มีใครอยากโดดร่มไหมอะ
ไม่ได้ในกระเป๋าผมมียา ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พี่เบ้นซ์ไม่มีกระเป๋าอะโดดร่มเลย
เฮ้ยมีคนมีคนมีฮอ
ไหนไหนไหน
คุณรอคุณรอนเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ต้องถือปืนนะ
พี่เบ้นซ์เก็บฮอใส่กระเป๋าก่อนไหมลงฮอเดี๋ยวมันหยิบปืนออกมา
เลย
เดี๋ยวเก็บฮอใส่กระเป๋าเก็บไงวะ
ถ้ามันไม่มีปืนแล้วก็ปล้นแม่งเลยเลยวะ
เอ
เออ
ระวังก่อนนะมันน่าจะ
อ
เฮ้ยแต่มันแต่น่าจะมีอ่ะโดเนทมาหรือฮอเนี่ย
ไม่มี
ไม่หรอกก็คุยกับมันดีๆไงบอกผมเราผู้เล่นใหม่ผู้ไหลเม่มผู้ไหลเม่น ถ้าแบบอ๋อผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันเนี่ยก็กลัวโดนปล้นเหมือนกันหยิบปืนโชว์แม่งเลยชิปวี เฮ้ยใครยิง
มันยิงมาว่ะ
เฮ้ยโดนยิงว่ะผมไม่มีใครกล้ายิงเราหรอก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 ฮอไลคิตตี้ขนาดนี้ ถ้ายิงก็ใจดำเกินใจดำใจดำใจดำเกิน เฮ้ยโดนยิงว่ะ ไม่ใช่มันไม่ได้ยิงเราหรือเปล่า
อะไรนี่งงงงงง
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปเลย
เฮ้ยถ่ายรูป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 
เฮ้ยผมไม่มีปืนกันนะโหลเฮ้ยอย่ายิง
ถ่ายรูปแม่งยิงว่ะแม่งยิง
อุ้ยมีปืน
เชี่ยยิงทำไมวะ
เออ ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยิงอ่ะ
ใครตายมั่ง
ผมไม่มีปืนด้วยประเด็น
เออถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยผมถ่ายรูป
ฮอกะลาคิตตี้
อุ้ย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 
แล้ว
ไอ้สัตว์
เรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่ดี
เออ
ไอ้ห่านเอ้ย
ไม่มีการพูดการจาเลยอะ
ลงครับ2M
เออนี่ไงรวยแล้วเนี่ย
รวยแล้วเนี่ย
คนละ 2M คนละ 2M อะไรเรียกแม่ง
คนละ 2M เลยเนาะ
กูเรียกหมดตูดไอ้สัส ไปโพสต์เลยไปโพสต์เลย
โอเค ก็ พักกันเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ part นี้ก็ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ก็ไปดำน้ำดูปะการังไม่ใช่ดำน้ำกู้ซากเรือนะครับ แต่ก็ได้มาแค่โคเคนกับเฮโรอีนแล้วก็แอปเปิลนะ ได้แอปเปิลมาด้วยนะครับ ก็หาทองมาได้สักทีนะครับ เดี๋ยวไว้มาดูกันคราวหน้าว่าพวกผมจะขุดทองได้หรือเปล่าเอ้ย จะงมทองขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ย อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆนะครับ เขาจะได้มีความสุขเหมือนๆกับเรานะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า